คนไทยน่ารักมาก
เมื่อ FujiiKaze มาเซอร์ไพรส์ที่ประเทศไทย และเป็นกลุ่มแรกของโลกที่ได้ฟังเพลงใหม่ไปพร้อมกับศิลปิน ว่าแต่ทำไม คนโคตรเยอะ
โจแจง
แทงโท
ตัวเปิดของเมื่อวานเลยนะทำให้คนมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
ผมเองครับทุกคน สวัสดีครับ
ผมกับแฟนยืนรอตากฝนอยู่1 ชั่วโมง ในที่สุด FujiiKaze ตัวจริงก็มา ในงานฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำแต่ความร้อนแรงของท่าน FujiiKaze มันช่างลุกเป็นไฟท่าเต้นแต่ละท่าละลายหัวใจผมอย่างรุนแรง มาทั้งเพลงมัตสึริ มิชิเทรุกู และชิยูโยกะนิวะ แล้วแต่ละอย่างที่ FujiiKaze ทำบนเวทีก็ติดจัดๆทำอะไรไปเรื่อย ทั้งสะบัดไมค์ในเพลงเศร้าๆ เอา staff ขึ้นมาจัดหูหมาให้ คิดจะลองก็ลอง คิดจะเต้นก็เต้นโดเว